สวัสดีครับเพื่อน สวัสดีครับผม นี่ มาให้เบิ่งบรรยากาศทางเดิน การเดินทาง ชีวิตคือการเดินทางเพื่อนๆ นี่ เดี๋ยวภูเขามันบังบ่เห็นแล้วนี่ ไป ขึ้นเขาลงห้วยเพื่อนๆ เอ้ย อันนี้ภูเขาพุ่นน่ะ ภูเขา ภูเขาสูง ยังอยู่ไกลอยู่เนาะ ทาง นี่ อันนี้ข้างทางนี่ จักฮอดไสแล้วบ่จัก <laughs> เพื่อนนี่ อันนี้
ไปจัก
เป็นรถบรรทุกเขาเจ้าไอ้รถขนส่งสินค้าเนาะ รถบรรทุกใหญ่ ฮอดไสพู้น ภูเขาพู้น โอ้ย ค่ำไสนอนหั่น เพื่อนเอ้ย สองหนุ่ม <laughs> ค่ำไสนอนหั่น สองวัยรุ่นสบายสบาย ค่ำไสนอนหั่นโลดนะ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ก็คือรถขายโอ่งนี่ รถขายปลาแดกก็ได้
ไปใจได้ไปได้
ไปได้เลย นี่ อันนี้ก็บรรยากาศในทางการเดินทางเนาะ ข้างทาง จักหมู่บ้านยังบ่จัก มาไกลพอสมควรแหละเพื่อนเอ้ย ตกในเขตสาละวันได้เนาะเนาะ อยู่ในเขตสาละวันได้นี่ได้ เข้าสู่ภาคใต้ของลาวแล้วนี่ เข้าสู่ภาคใต้ของประเทศลาว ของ สปป.ลาวแล้วนี่ แนวทาง นี่แหละถนนหนทาง ถนนหนทางหลักเลยนี่ ทาง มีแต่ภูแต่เขาพุ้น เพื่อนผมเห็นบ่ภูเขาพุ้นนะ โอ้น โอ้น เด้ อันนี้ภูเขาพุ้นนะ พุ้นนะ ภูเขาเพื่อนเนาะ เพื่อนคนซูมมาใกล้ๆ โอ้ ภูเขา เห็นบ่เพื่อน ภูเขา เบิ่งยามเช้าให้งาม หมอกขนาด ภูเขาลูกบักใหญ่ โอ้ย โอ้ย โอ้โห ภูเขาแหละนะ นี่เพื่อน นี่ ทางนี่ ไอ้ค่ำไสนอนหั่นเด้อเพื่อนเด้อ สัญญาณเน็ตก็บ่มีนะ ฮะ หมดยังก็เติมหวานนี่ นี่จะมาหมด นี่เพื่อน อากาศข้างทางเด้อ นี่เด้อ
คือไปโรงเรียนนะ
ปีกมันเนาะ แป้นเศษบ่ มันก็มากเพื่อนมานะ
ก็มากเพื่อน
เด้อเพื่อนเด้อ เด้ ภูเขาก็ลูกก็เริ่มเทิมพู้นนะ เห็นว่าภูเขาพู้น พู้น ภูเขาพู้น ภูเขาใหญ่นี่ ภูเขาป้าด พู้น ไม้นะขนาดบ้านเขาเจ้านะเพื่อนเด้อ ພຸ້ນເຂົາ ພູເຂົາພຸ້ນ.
ຈັກກະເລີຍໝົດເຊຄື
ນີ້ ນີ້ บ้านเขาน่ะไม้หลายขนาด มีแต่ไม้ มีแต่ไม้ใหญ่ๆ โอ้ย ภูเขาเพื่อน
หากินเขา
โอเคเนาะเพื่อนเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม โอเคครับเพื่อน สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม โอ้ ภูเขาพู้นนี่ พู้น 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 เขาพู้น โอเคครับ สวัสดีครับ